สวัสดีค่ะวันนี้ก็ เกมก็ก็คือเหมือนเดิม อีเวท เข้า เข้าไม่ได้ แล้วก็ กดการเล่นเข้าไม่ได้ เพราะว่า เน็ตมัน มัน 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 เออเน็ตไม่ดี ก็เลยต้องมาเล่นเก้าเก้าคืน อันนี้ก็คือตอนอัปเดต จะ ก็คืออันนี้จะมาเล่นคนเดียวนะ เอออืม ใช่ คนเดียว นี่ก็จะเล่นคนเดียว ปกติก็จะเล่นกับคนอื่น แต่ว่าเล่นคนเดียวก็สนุกอยู่เหมือนกัน ตอนนี้ทุกคนทำอะไรกันอยู่ คอมเมนต์มาได้นะ ตอนนี้ก็ เออเข้าเกมแล้ว อ่ะ แล้วก็ตัดไม้เหมือนเดิม พอดีว่าเน็ตยังไม่โหลดแป๊บนึง น่าจะโหลดแล้วแหละมั้ง ก็พอตัดได้ อยู่ เอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้ เรา ลองเออ เล่น ที่อันหนึ่งให้ดูนะ เพราะว่า เน็ตไม่ค่อยดีเนาะ ก็ วันนี้ก็ถือว่าโชคดีไปนะทุกคน เราเจอตรงนี้ ใส่แอปไฟเลย เต็มแล้ว ก็เก็บขึ้นมาใส่เหมือนเดิม เต็มแล้ว ก็เดี๋ยวจะไปช่วยเด็กด้วย เพราะว่าที่เราไม่ได้ช่วยเด็กใช่ไหมล่ะ ก็เดี๋ยวนี้จะมาช่วย แต่ไม่รู้ว่าจะได้เมื่อไหร่ นะ นี่คือบ้านเอเรียเออ แล้วมึงตอนนี้ก็กลับมาปกติแล้ว พอดีว่าเน็ตไม่ค่อยถี่เท่าไหร่ อืม อืม คลิปนี้ขอเป็นคลิปที่ สั้นกว่าคลิปอื่นนิดนึงนะ เพราะว่า ดูเหมือนมันจะเล่นไม่ได้แฮะ ถ้าผู้ติดตามถึง เอ่อ ถึงประมาณ ถ้าผู้ติดตามถึง หนึ่งพันคนก็ เดี๋ยวจะดูก่อนว่าจะเปิดหน้าดีไหม ก็อยากจะเปิดนะ แต่ว่าขอดูก่อนว่า ถ้า ถึง ถ้าติดตามถึงหนึ่งพันคนแล้ว จะเปิดหน้าดีหรือเปล่า ถ้าอยากให้เปิดก็คอมเมนต์มานะ แต่ถ้า ยังไม่อยาก ก็ ก็รอไว้ก่อน เราจะดูว่า มีใครหรือเปล่าที่อยากจะให้เปิดหน้า คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่สั้นนิดนึงนะ มาดูเหมือนจะแบบว่า เน็ตมันจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ก็เดี๋ยวสักพักจะไปแล้วนะ แต่ว่าก็อย่าลืมคอมเมนต์มาด้วยนะว่า อยากให้เปิดหน้าตอนมีผู้ติดตาม หนึ่งพัน คนหรือว่ายังไม่อยากให้เปิด ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาด้วย ไม่คอมเมนต์ไม่เป็นไร แต่ขอให้ผู้ติดตามเยอะก็พอนะ ไม่ซีเรียส อ่ะเดี๋ยวจะมาแป๊บนึง อ่ะเดี๋ยวก็จะไปหาเด็กแล้ว ไม่รู้ว่าว่าจะรอดหรือเปล่า อ่าตรงนั้นว้าว เยอะจัง ตอนนี้เรามีปืนไม่รู้เข้าไปเลยดีกว่าแต่ตอนนี้จะยังนะขอเอ่อน้ำมันได้แล้ว ไปกันต่อก็เดี๋ยวเราจะช่วยเด็กได้แค่เดียวเดี๋ยวขอหยุดไว้ก่อนนะ อ่า ตอนนี้ก็ตายนะ เพราะมีหมาจากไหนมาไม่รู้ อ่า ตอนนี้ก็คลิปก็จบแล้ว บ๊ายบายนะทุกคน บาย